โอเคมาละ อันนี้เครื่องอบผ้า 7 กิโลนะ ก็ตอนนี้ก็จะมีจุดเด่นก็คือเรื่อง การแบบลดรอยยับแล้วก็ผ้าแบบไม่พันกันอ่ะ คือถ้าเกิดคนไหนที่อยู่คอนโดอะครับ คือแนะนำเลยว่าควรจะมีเครื่องอบผ้า เพราะว่าเวลาเรื่องการตากผ้าอะไรเงี้ยมันไม่มีพื้นที่
เริ่มได้
อ่า
วันนี้เราจะมารีวิว เครื่องอบผ้าวันนี้ต้องนั่งรีวิวนิดนึงเพราะว่าเฟรมมันไม่ได้
เครื่องอบผ้า
ก็คือต้องนั่งข้างเครื่องเอาความสูงก็คือประมาณนี้เลย
อืม ใช่นี่
เครื่องอบผ้าตัวนี้เป็นTOSHIBA
อืม
ตัวเล็กสุด เล็กสุดแล้วถูกราคาเนี่ย ถ้าตามที่ตัวช็อปเลยขายเลยก็ประมาณแค่ประมาณ10,000เดียว แต่ว่าถ้าเกิดร้านอื่นเนี่ย
อืมใช่
ซื้อได้ถูกกว่านี้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ลิงก์ที่ถูกกว่านี้
อืม
ตกราคาแค่ 7-8 พันเท่านั้น
อ่า อืม
ตัวนี้เป็นตัว 7 กิโลค่ะ
ใช
7 กิ่โล ซึ่งราคากับฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ย มันค่อนข้างเรียกว่าคุ้มเลยแหละ ฟังก์ชันคือเยอะมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองให้ดูทดสอบ อันนี้เป็นผ้าที่เราปั่น
อ่าโอเค
อันนี้
นี่คุณพ่อบ้านนะต้องเชื่อฟังแม่บ้านนะ
<laughs> เป็นปั่นธรรมดานะคะ
นี่
ปั่นธรรมดาผ้าความหนา
ใส่เข้าไปนะ อ่า
ประมาณนี้เลย อันนี้ปั่นธรรมดาคืออะไร ปกติเครื่องซักผ้าเราอะถ้าเกิดเป็นฝั่งตัวนี้ก็คือเรามีเครื่องซักผ้าTOSHIBAเหมือนกันเครื่องเล็กเหมือนกัน
อ่า โอเค
แต่มันจะมีฟังก์ชันที่สำหรับปั่นหมาด
อ่าสองอัน
30 นาทีผ้าจะแห้งกว่านี้ แต่วันนี้เราไม่ทำแบบนั้น
อ๋อ โอเค
วันนี้เราจะใช้ผ้าที่ปั่นหมาดปกติเลย ปั่นหมาดแค่นี้ใส่เข้าไป เมื่อกี้ใส่เข้าไปกี่ตัวแล้วอะ
สี่ตัว
ก่อนใส่เข้าไปสะบัดผ้าก่อนอย่างนี้
เอ้ยมันจะสะบัดเต็มเต็มจอเลย
เหตุผลที่
<laughs> อาจจะต้องสะบัดข้างนอกนะ
<laughs> เหตุผลที่สะบัดผ้าเนี่ย เพราะว่า เดี๋ยวผ้ามันเป็นก้อน ก้อนแล้วมันก็จะไม่แห้ง
อ่า
ซึ่งมันเป็น
อ่า
วิธีปกติไม่ว่าจะเครื่องรุ่นไหนนะคะ ก็ต้องควรทำแบบนี้ก่อนที่จะยัดเข้าเครื่อง
ใช่ คือ เนี่ย ใช่
อันนี้ใส่เข้าไปกี่ตัวแล้วอ่ะ
ใช่ประมาณห้าหกตัวเออ ก็อันนี้ต้องเชื่อฟังแม่บ้านนะคุณพ่อบ้าน
อันนี้ให้ใส่เข้าไป เพราะว่าเราอยู่คอนโดค่ะ
อืม
ที่ซื้อเครื่องอันเนี้ย เพราะว่าเหตุผล เพราะว่าอยู่คอนโดแล้วตากผ้าลำบาก
อ่าใช่
อ๋อตากผ้าลำบากแล้วคราวนี้เนี่ย
พื้นที่มันไม่มี
เราก็เลยคิดว่าซื้อเครื่องดีกว่า แต่คราวนี้ซื้อใหญ่ได้ไหม
อืม
ซื้อไม่ได้ <laughs> พื้นที่มันกินพื้นที่มากเกินไป
ก็ ใช่แล้ว
อันนี้ก็เลยพยายามมองหาเครื่องที่มันเล็ก แล้วใช้งานได้จริง หมายความว่าบางคนแบบ ต้องการจะอบผ้าที่เป็นผ้าส่วนตัวทั้งหมด คือไม่รวมถ้าคนใช้ผ้านวมใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันอาจจะเล็กเกินไป
อืมใช่
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ลองอบก่อนประมาณ
อ่าปิดแล้ว
7-8 ชิ้น
ตรงนี้จะเป็นตะแกรงเนาะ
อ่ะ อันนี้ยกฝุ่นขึ้นมา
อ่า ยกอืม
ทำความสะอาดได้ตรงนี้
เป็นตะแกรงเลย
ค่ะ แล้วก็เครื่องตัวนี้เนี่ย ถ้าใครจะมีก็คือต้องมีที่ระบายอากาศ กล้องตัวนี้ไม่น่าเห็นหรือเปล่า ก็คือข้างหลังมีท่อระบายลมค่ะเพราะฉะนั้นคนที่จะมีเครื่องตัวนี้ในคอนโดได้เนี่ย
อ่าเป็นท่อระบายลม
ต้องมีที่ระบายลมได้
อ่าคือ
ซึ่งเราก็ต่อออกไปข้างนอกเหมือนกัน
ใช่
อันนี้กดปุ่มทำงานเลยค่ะ
โอเค กดบนนี้ใช่ไหม
อือฮึใช่
บนนี้นะมาครับนี่มันมีตรงนี้ขึ้นมา
อันนี้เป็นการทำงานปกติก่อนเราจะยังไม่ตั้งค่าอะไรนะคะ
อ่า
เราตั้งที่30มันจะ auto ประมาณ30นาทีเครื่องมันตั้งไว้อยู่แล้ว
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ก็กด play
กดเพลย์ได้เลยนะ
ฮะ
เหมือนเราเล่นวิดีโออะนะอ่าปั๊บ
ตอนนี้คือหมุนและทำงานตรงนี้เนี่ย
อ่า
ก็คือเครื่องมันจะตั้งอยู่ที่30นาที คือเราตั้งความได้สูงสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะ90นาทีปะ
อันนี้มันขึ้น30ใช่ไหมอ่าใช่
เพราะเรายังไม่ได้ตั้งอะไร แล้วก็ตัวฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย
อ่า
เดี๋ยวจะยกกล้องไปใกล้ๆฮะอันนี้คือตัวแบบ
อ่าอันนี้ได้มัน 30
ฟังก์ชันทั้งหมด ตอนนี้เราใช้เป็นแบบ auto อยู่
อืม
มันจะมีทั้งอบแห้งพิเศษ อบทั่วไป อบหลายอย่างอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้ก็คือ เราก็ต้องคอยต้องดูว่าผ้าของเรามันเหมาะกับอันไหน แต่ตอนนี้เราใช้เป็น auto ไปก่อน ตัวนี้มันมีเซ็นเซอร์สำหรับวัดความร้อนด้วย แล้วก็เครื่องเนี่ย
อุณหภูมิ ความชื้น
ไม่ได้สั่นแรง แล้วก็ความเสียงมันเนี่ย เดี๋ยวจะลองเงียบให้ฟังเสียงดูก่อน มันไม่ได้เบามากแหละ เพราะเป็นเครื่องอบผ้า แต่มันไม่ได้ดัง ไม่ได้ดังที่เป็นเสียงกระแทก
อืม
เสียงค่อนข้าง smooth
เสียงเหมือนตอนซักผ้าแหละใช่ไหมเออ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครที่อยู่คอนโดแล้วสามารถใช้เครื่องซักผ้าได้ไม่รบกวนข้างห้อง ตัวเนี้ยก็คือไม่มีปัญหาเหมือนกัน แต่มันจะต้องมีที่
อืม
ใส่ท่อระบายอากาศออกไป ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยใช้ไม่ได้นะคะ
อ่า
เพราะว่าไม่งั้นลมอากาศมันจะร้อนอยู่ในห้อง แต่ถ้าใครคิดว่าห้องฉันแบบว่า มันร้อนร้อนได้วางได้ไม่เป็นไรก็โอเคใช้ได้
คือสเปซเราก็น้อยอยู่แล้วแต่อันเนี้ยมันก็คือแบบ
ใช่ ตัวเนี้ยก็คือใช้กระเบื้องเนี่ยประมาณกระเบื้องเรา40นะ
ลงตัว
มันใช้ไม่ถึง2กระเบื้องเลยหน้ากว้างมันแคบมากแล้วก็
อ่า
ไม่กินพื้นที่
ขนาดก็จะสูงกว่าเครื่องซักผ้าก็ประมาณเดียวกัน
ใช่
อืม
ตัวนี้ก็คือที่เขาเขียนมาไอ้คือเราเพิ่งเริ่มใช้แต่ว่าตัวที่เขาเขียนมาในคู่มือก็คือเหมือนกับว่า ช่วย ลดการยับของผ้า
อ่าใช่
อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นจุดเขาบอกจุดขายของเขาคือช่วยการ
ช่วยลดการยับมันจะมี
ยับของผ้า
จริงๆมันจะมีอะไรนะตรงนี้เขียนตรงเนี้ย anti เนี่ยที่แบบว่าขจัดรอยยับ
ใช่ขจัดรอยยับของผ้า
เออ
เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนเนี้ยที่อบแล้วมันจะเป็นยังไง
อืม
ตอนนี้เรากดไปที่30นาที ไม่รู้ว่ามันพอไหมแห้งไหม เพราะตอนนี้เป็นออโต้ทั้งหมดเลยไม่ได้ปรับอะไร
อ่ากด auto
ตัวนี้ที่แนะนำเพราะว่าที่แนะนำเลยเนี่ยจะแนะนำเลยคือ1ถ้าอยู่คอนโดตากผ้าไม่ค่อยแห้ง ไม่ค่อยมีเวลาตากผ้า
อ่าใช่
เพราะว่าคอนโดเดี๋ยวนี้สมัยใหม่บางทีตากระเบียงไม่สะดวก
อืม ระเบียงมันนิดเดียว
บางทีหน้าฝนตากในห้องผ้าชื้น
อืม ใช่
ตัวนี้ถ้าใครมีที่พอจะมีที่วางได้ใช้กระเบื้องไม่ถึง2แผ่นกระเบื้อง40ประมาณแผ่นครึ่งเอง
ใช่ก็อาจจะบอกว่า
หน้ากว้างมันประมาณนั้น
ถ้าฝนตกก็ตกมาเลย เราไม่กลัว
<laughs> คือออนอบได้คือเราก็เบื่อผ้าที่อบเพราะว่าเวลาตากผ้าเสร็จเนี่ยเราก็คือคอนโดเราก็ไม่ได้ที่จะเอาผ้าไปออกไปโชว์ข้างนอกจริงเราก็ไม่อยากโชว์ด้วยนะบางทีเสื้อผ้า
เออ อ่าใช่ใช่
ตากคอนโดยิ่งดูไม่ดีเข้าไปใหญ่
ใช่
มีเสื้อผ้าแขวนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่
เราก็ตากข้างในเหมือนกันคราวนี้พอตากข้างในปุ๊บเนี่ยผ้าเนี่ยต้องมาเปิดพัดลมอีกทีนึง
อืม
เปิดพัดลมเพื่อให้ลมมันโฟลว์แล้วผ้าก็จะนุ่มคือไม่ว่าจะผ้าปั่นหมาดแค่ไหนน้ำยาปรับผ้านุ่มแค่ไหนบางครั้งเนี่ยผ้ามันเยอะมันก็คือช่วยไม่ได้เราก็เลยตัดสินใจว่าซื้อเครื่องอบดีกว่า
อืม
อ๋อซื้อเครื่องอบ จะดีกว่าเพราะว่า ผ้าจะได้แห้งเลยแห้งเสร็จแล้วเราก็จะได้
อืม
รีดแล้วก็เข้าตู้เลยแบบนี้คือตัวเนี้ยแนะนำนะมีใครอยู่คอนโดคอนโดเล็กได้ขอแค่มีท่อระบายอากาศมีประตูที่จะเปิดระบาย
อืมใช่ มันจะเป็นท่อแบบเหมือนท่อเครื่องซักผ้าแหละ
ลมออกไปได้ ตัวนี้ไม่มีสายอะไรเลยค่ะมีสายมีปลั๊กเสียบปลั๊กเสียบเสร็จปุ๊บมีแค่ท่อระบายอากาศอย่างเดียว
เออ เออ อ่า
ไม่มีเพราะมันเป็นเครื่องอบก็จะไม่มีต่อน้ำไม่มีอะไรคราวนี้เนี่ย
ใช่
สามารถที่จะปล่อยท่อลมออกเพราะฉะนั้นผ้าที่ใช้กับเครื่องนี้ต้องเป็นผ้าแห้งนะผ้าหมาดเท่านั้นผ้าเปียกไม่ได้ค่ะ
อืม อ่า เข้าเปลี่ยนไม่ได้
ผ้าเปียกเครื่องพังแน่ๆเพราะว่าไม่ได้มีท่อระบายน้ำไม่ได้มีการปั่นเอาน้ำออกต้องเป็นผ้าที่ปั่นมาจากเครื่องเท่านั้น
อืม อืม อ่าใช่
เพื่อจะรักษาคุณภาพผ้าแต่ตัวนี้ปกติอันนี้เราคือปั่นหมาดไปแค่
มันมา
ครั้งเดียว
อ่า
แต่ปกติเราใช้ปั่นหมาด30 นาทีผ้าจะแห้งกว่านี้นะแต่วันนี้ไม่เอาเอาแบบเครื่องแบบว่าปั่นธรรมดาเลยหมาดธรรมดาเพื่อจะดูว่าเครื่องเนี่ยมันช่วยได้แค่ไหน
อืม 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 ใช่ใช่
ตัวข้างในเนี่ยมันเป็นสแตนเลสหมด
ระหว่างที่คุยกันเนี่ยเครื่องก็ทำงานไปเสียงมันก็ไม่ได้ดังอะไรนะ
เพราะว่า
รู้สึกว่าแบบ
เราก็ไม่ได้ใส่เยอะให้เต็ม7
ธรรมดา
กิโลด้วยเราก็ไม่ทำแบบนั้นถ้าคนเคยใช้เครื่องอบผ้าถามว่ากำลังพูดว่าสเปคมัน
เออ
drop หรือเปล่าบอกคือไม่ใช่คนที่เคยใช้เครื่องอบผ้าจะรู้อยู่แล้วว่าเครื่องอบผ้า7
อืม
กิโลไม่ได้หมายความว่าคุณใส่เสื้อผ้า7 กิโลเข้าไปถ้าคุณใส่เต็มขนาดนั้นมันจะไม่แห้งไม่ว่าเครื่องรุ่นไหนก็ไม่แห้ง
ใช่ใช่ แล้วเขาไม่อยากให้ใส่เยอะเกินไปด้วย
มันจะต้อง น้อยกว่า อยู่แล้วเป็นปกติ
อืมใช่
จะทำให้ผ้าเนี่ย ไม่ต้องอบนานแล้วนานเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
ให้ผ้ามันแห้งทั่วถึงกันอันนี้มันเป็นปกติอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราเสียบปลั๊กอะต้องเสียบกับเต้าเสียบเลยนะอย่าไปเสียบกับแบบ
อันนี้เป็นคำแนะนำของเขาด้วยเพราะว่า
ไอ้ใช่
ในตัวเครื่องมันไม่ได้มีสาย
สายดิน
ไฟฟ้าลัดวงจรอะไรอย่างเงี้ยก็คือคอนโดเนี่ยมันจะมีตรงนั้นอยู่แล้วคือเสียบกับ
อ่าใช่ คอนโดมีใช่
เต้าปกติต้องมีตัวนี้ด้วยเพราะว่าถ้าใช้พวกปลั๊ก
ปลั๊กพ่วงปลั๊กรางอ่า
รางหรือปลั๊กอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเขาแนะนำมาว่าไม่ควรให้เสียบตรงอันนี้เราก็เสียบตรงไป
อืม ใช่
ตัวนี้มันเป็น item ที่แบบว่าแนะนำอ่ะคืออยากให้มีเราก็ดูมานานแล้วแหละแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มีอ่ะ
อืม ใช่ใช่ ถามว่าเราคุยกับเพื่อนนะอะใครบ้างที่ต้องใช้เครื่องอบเนี้ยหนึ่งคือคอนโดคนอยู่คอนโดสองคือคนที่มีเด็กเล็ก
คนที่มีลูกเล็ก เพราะว่าอะไรพอซักผ้าเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ่า เออ
ตากแล้วมันเหนื่อยละ
อ่าใช่
อันนี้ซักเสร็จเครื่องเสร็จปุ๊บโยนเข้าเครื่องอบ
โยนเข้าเครื่องอบ
บางทีมันเป็นผ้าเด็กอ่ะมันเป็นผ้าที่มีผ้าเด็กส่วนใหญ่มันก็จะเป็นผ้าคอตตอน
อ่า ใช่ ใช่ใช่
ผ้าคอตตอนที่มีน้ำหนักผ้าลักษณะผ้าแบบชนิดเดียวชนิดยิ่งไม่ต่ำยิ่งใช้เครื่องอบยิ่งดีเข้าไปใหญ่เพราะว่า
อืม ใช่
ทั้งขจัดฆ่าเชื้อความร้อนด้วยผ้าไม่อับชื้นด้วยแล้วผ้ามันไม่ได้ต้อง ผ้ามันไม่ได้มีหลายไอ้นี่เยอะไม่ได้มีหลายแบบเยอะอะไรเงี้ยที่เราจะต้องมานั่งก็คือใส่เข้าไปได้หมด
อืม จริงใช่นั่นแหละ
เพราะเด็กบางทีอ้วกบ่อยนะตอนเด็กๆเออ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าเสร็จปุ๊บ
เราก็ลำบากอยู่นะตอนลูกเล็กๆอ่ะ
ซักใช่ซักเสร็จปุ๊บก็ตากใช่ไหมแล้ววันหนึ่งก็ตากหลายหลายผืนนะ
แต่เราไม่คิดจะซื้อไง อ๋อ อ๋อใช่
เออใช่
แล้วเราก็แบบไม่คิดจะซื้อตอนนั้นเนอะแล้ว
อ่าอ่าใช่
เออ สุดท้ายแล้วพอมานั่งนึกย้อนกลับไปคุยกับหลายๆคนโอ้เขาก็ซื้อกันคนซื้อตัวนี้เยอะมาก
อันนี้ ใช่ใช่ คือโปรเนี้ยเราซื้อตอน12 12แล้วเราก็โพสต์ไปใช่ไหมก็มีหลายคนสนใจก็แสดงว่าเออตอนเนี้ยคนก็มองหาไอ้เครื่องอบผ้าเนี้ยเยอะอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าเออของเราอ่ะมันถูกไง มันตกปรากฏว่ามันได้ถูก
ตัวนี้ที่เรามาแนะนำคือถูกข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือร้านที่เราจะแนะนำที่เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนี่ย
เออ
ร้านเนี้ยดีมาก
ดีดีดี
เขามาส่งเร็วมากคือเราสั่ง12 12จ่ายเงินปุ๊บวันรุ่งขึ้นเขาจะมาแหละแต่ด้วยความที่มันเป็นโปร12
เที่ยงคืน
12เขาเลยมาวันถัดไปซึ่งมันก็ไม่นาน
มาวันถัดไปก็ไม่นานใช่
แล้วบริการดีมากแล้วก็คนส่งเนี่ยมืออาชีพเอ้ยเรารู้สึกว่าประทับใจร้านนี้
เขาเป็นร้านมาส่งเองเลยอ่า
เป็นร้านใหญ่ๆที่นนทบุรีอันนี้เป็นร้านที่ส่งแล้วก็
ใช่ ออดิโอยูเนียนออดิโออ่าใช่
ยูเนียนออดิโอแล้วก็คือเวลาซื้อนี่ก็ซื้อกับในลิงก์ที่เราซื้อไปได้เลย
อ่า เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ให้
แล้วมีความเรียกว่าคนส่งเนี่ยเขาก็ยกไปถึงที่คอนโดข้างในเลย
เขาแนะนำดีนะเพราะว่า
แนะนำดีมาก
เออ
สอบถามอะไรได้หมดเขา
ใช่
ช่วยเหลือแล้วก็แบบเออร้านนี้ดีเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราทำลิงก์กันดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราคิดว่าร้านเนี้ยโอเคแล้วเราเข้าไปอ่านรีวิวที่แบบ
คือ ใช่ใช่ อืม
คนซื้อของผ่านไปก็คือรีวิวดีหมด
คือเราคิดว่าเขาว่าเป็นมืออาชีพเราก็เลยไปถามเขาว่าเอ้ยไอ้เครื่อง
<laughs> ถามนู่นถามนี่
ซักผ้าเราอ่ะเออที่เรามีอยู่อ่ะเออเขาบอกเอ้ยเดี๋ยวผม
เขาตอบดีนะ อ๋อตอบดี
เอามาให้นะครับโอ้ไม่เป็นไรครับเกรงใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เขาตอบดีเลย
เออ
อันนี้คือแบบเราก็ไม่ได้รู้จักกับทางร้านหรือว่าอะไรนะ เพียงแต่ว่าเราซื้อแล้วเราประทับใจเราทำคลิปเราเลยพูดถึง
อ่าใช่ใช่
แล้วก็เราอยากจะทำลิงก์ให้ไปที่ร้านเนี้ย
ใช
เพราะว่าเป็นร้านที่เราซื้อแล้วลองซื้อจริงลองใช้จริงแล้วเขามาส่งจริง
่ จริง
แล้วก็เครื่องตัวเนี้ยถ้าซ่อมเขามาส่งเขาจะให้เช็คดูมีรอยบุบอะไรไหมถ้าไม่บุบโอเคเซ็นรับกันไปถ่ายภาพเสร็จปุ๊บ
อืม อืม
ถ้าพังภายใน7วันเขายกเครื่องมาเปลี่ยนให้ใหม่เลย
อืมใช่
ถ้าเกิดพังหลังจากนั้นมีประกันศูนย์
เนี่ยมาดูกันว่าแบบไอตอนทำงานเป็นยังไงก็คือลองเอาตุ๊กตาวางดูนะว่ามันสั่นแค่ไหนเห็นไหมมันไม่รู้สึกว่ามันสั่นแบบเครื่องซักผ้าแบบปั่นขนาดนั้นอะแต่แบบมันมีเสียงไง แต่แบบว่ามันไม่ได้แบบว่า ปั่นแบบขนาดนั้น เนี่ยก็ธรรมดาสั่นแบบ การทำงานทั่วไป อันนี้นะจะมาให้ดูนี่ท่อที่เราบอกเนี่ย เออนะท่อเป็นอย่างนี้ นะฮะเนี่ย คือถ้าที่ดูแบบเหมือนมันแบบว่า ลมออกมามันก็จะแบบชื้นๆใช่ไหม
อืม
เออ
มันจะเป็นลมชื้นๆตอนนั้นที่เราพูดว่า เออเอาลมปล่อยเป่าในบ้านดีไหม
อ่า
เราว่าเราไม่แนะนำถ้าไม่มีที่ปล่อยลมออกข้างนอกอันนี้ไม่แนะนำ
ใช่ อืม
เพราะว่ามันเป็นลมชื้นๆอ่ะ
คือมันจะทำให้อากาศในห้องมันนั่นนี่ไปใช่ไหมเออ
เออ ใช่ใช่ มันเป็นลมชื้นๆเพราะความชื้นของผ้าที่
อ่าฮะ
นั่นอ่ะคิดว่าถ้าไม่มีใครไม่มีที่เป่าออกอันนี้ไม่แนะนำดีกว่า
อืมใช่ใช่
แล้วก็เมื่อกี้ที่พูดไปว่าเครื่องมัน90นาทีอ่ะจริงๆแล้วมันตั้งได้สูงสุด60ค่ะ
นี่ตรงนี้
60 50
50 40
40 20แบบ fast แบบว่ามีเนียนเอ็กต้าตัวนี้ด้วย
จะมีเอ็กต้าอบแห้งพิเศษ
แห้งทั่วไป
อันนี้เป็นตัวฟังก์ชันของมัน
นะฮะอยากกินปลาหมึก
มีอบแห้
มีหลายแบบ
เลย
งพิเศษ
อยากกินปลาหมึกเลยอบแห้ง
<laughs>
เป่าลม20นาทีเหรอแล้วก็เป่าด่วน20นาที
นี่อันนี้นะคะผ้าหลายชนิดก็คือมิกซ์นะคะ
ใช่ นี่ไงถ้าเกิดว่าแบบว่า
นี่ผ้าเด็กอ่อนก็ได้
ผ้าเด็กอ่อนด้วยเสื้อเชิ้ต
เสื้อเชิ้ต
แล้วก็
ผ้าชนิดบอบบาง
ใช่ รีเฟรช
รีเฟรช
นี่อันนี้คือเป็น special อันนี้เป็น cotton นะเขาบอกว่าอันนี้เป็นผ้า cotton แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ก็คืออบแห้งแบบทั่วไปหรือพิเศษ
synthetic ตอนนี้เราใช้เป็น auto อยู่
Auto ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งอะไรเลย เพื่อลอง เป็นอบเป็นครั้งแรกด้วย
ใช่
<laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกคือครั้งแรกเราเปิดไปก่อนเปิด
แบบ
auto ไปรอบนึงก่อน คือไม่ได้มีผ้าเพราะว่ามันมีกลิ่นของใหม่อยู่
เพิ่ง
อืม
เราก็เลยลองเปิดทิ้งไปไม่ได้ทำอะไร
ได้เนี้ย
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการอบผ้ารอบแรกเลย ของ
อืม
อันนี้เพิ่งได้ตั้งแต่ว่า
เครื่องตั้งแต่ซื้อมา
ไม่กี่ชั่วโมงที่แล้ว
ตอนนี้เลย เมื่อเช้าเออเมื่อเช้าเลย
<laughs> ใช่
แบบว่าไม่เอี่ยมเลยค่ะ
อ่ะ ตอนนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาดูว่าผ้ามันเป็นยังไง อันนี้คือเกงยีนที่ใส่เข้าไปพร้อมกับเสื้อนะ
อืม ไม่ต้องรีดเลย
เออ
เฮ้ยดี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 
เฮ้ยดีอ่ะ เฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงอ่ะ
นี่ถ้าชุดนักเรียนลูกไม่ต้องรีดนะคือดีมากเลย
คือ <laughs> เฮ้ยแต่มันคือมันไม่ อันนี้คือแบบ อันนี้เป็นกางเกงอยู่ว่ะ คือเราใส่เสื้อกางเกงยีน
เป็นแบบว่า
ผ้าปกติผ้าหนาเข้าไปรวมกันค่ะ อันนี้คือนี่ให้ดูความ
อืม
อันนี้นะเพิ่งดึงออกมาจากเครื่องเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงเหรอเซอร์ไพรส์มากเลยคือ มันเป็นเรื่องจริงอ่ะ ที่เขาบอกว่า
นี่
ลดความยับของผ้า มันเป็นเรื่องจริงเหรอ จริงนะ คืออันเนี้ยใส่ได้เลยนะ เนี่ยแขวนใส่ได้เลย
นี่
แขวนใส่ได้เลย
อันนี้กระโปรง
อันนี้กระโปรงลูกสาวชุดนักเรียนเป็นยังไงบ้างกระโปรงป๊าป๊า
เฮ้ยได้อ่ะแต่ว่าก็ต้องรีดจีบแหล้วเนาะ
เฮ้ย ไม่กระโปรงต้องรีดแหละ เพราะว่ามันมีกลีบอ่ะ
มันมีจีบอ่าใช่
สับอันไหนฉีกสะบัดให้ดูสิขอดูหน้าตาหน่อย
อืม
มันมีความแบบว่าไหนป๊าขอดูผ้าก่อนใกล้ๆเฮ้ยคือกระโปรงอ่ะมันต้องรีดแหละเพราะมันต้องมีกลีบแต่ว่า
กินแบบ โอ้โหเป๊ะ สะบัดสะบัดใส่เลย
ผ้าที่เกิดขึ้น เฮ้ยเพราะปกติเอามาจากเครื่องแล้วแบบตากเองมันไม่ใช่แบบนี้ มันไม่ใช่อ่ะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะเพราะว่าอันนี้มันจะทำให้เรารีดง่ายไง
โอ้ย ใช
พอเอาออกมาปุ๊บใส่แล้วก็แขวนไว้ได้เลยอย่าให้มันยับ
่ อ่าอันนี้
อันนี้เป็นกางเกง
อ่า
โอ้ยก็คือแบบผ้าอย่างเงี้ยชุดอยู่บ้านเราไม่ค่อยรีดอยู่แล้วพอออกมาสภาพเนี้ยคือ ก็ดูดีไปอีก
อืม
อันนี้
เนี่ยเป๊ะ
คือดีอันนี้ดีค่ะ ผ้าแห้งแล้วก็ตัวเนี้ย
ถุย
เราอะกดออโต้ไว้เราไม่รู้ว่ามันนานแค่ไหนมันไม่ใช่30นาทีเหมือนตอนที่เราทำแต่คิดว่าเข้าใจว่ามันเป็น30นาทีคือไม่ใช่คือตัวเนี้ยเท่าที่อ่านเนี่ยเขาบอกว่า มีเซ็นเซอร์ อันนี้เป็นเสื้อ มีเซ็นเซอร์สำหรับตรวจจับความชื้นเราก็เลยคิดว่า คำว่า auto ของมันหมายความว่าเสร็จต่อเมื่อไม่มีความชื้นในเครื่องหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เอาผ้าออกมาเนี่ยตามที่เรากดไปแค่ auto โดยที่ไม่ใช้ฟังก์ชันอะไรเลยอะ ตรงเนี้ยอันนี้คือเรียบมาก เฮ้ยคือใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยใส่ได้เลย
<laughs> เนี่ยเธอทำอย่างเงี้ยมันจะยับตรงเธอเนี่ยแหละ
อ๋อโอเค คาร่าเขาก็เรียบอยู่แล้วนะ
<laughs> ก็คือเอาออกมาแล้วก็ใส่ไม้แขวนแล้วก็เก็บได้เลยแล้วก็
อืม
คือสรุปว่าฟังก์ชันตัวนั้นคือมันใช้ได้จริง มันเป็นเรื่องจริงนะคะอ่ะอันนี้ก็คือสรุปว่าจริงๆคือมันใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้เราลองแล้วเรียบร้อยแล้วดีมากออโต้เนี่ยก็คือมันน่าจะรอให้แห้งก่อนแหละพอแห้งปุ๊บเนี่ยมันถึงจะจบการทำงาน
มันจะดูมีตัวดูความชื้น
คือเราสามารถเลือกได้
อ่า
ว่าตามที่เราคิดหรือถ้าเราแบบไม่รู้ว่าเราใช้กี่นาทีดีใช้โหมด auto เลยค่ะอันนี้เราก็โหมด auto เหมือนกันใส่ผ้าขนาดนี้เราไม่รู้ว่าต้องใช้นานแค่ไหนเพราะผ้าเนี่ยมันแตกต่างหลายชนิดสุดท้ายแล้วเครื่องมันจัดการให้เราจบปุ๊บเครื่องตัดอ่ะเรียบร้อยเอาผ้าออกมาพาดได้เลยอันนี้คือดีมาก
อืม
<laughs> โอเคมันใช้ได้จริงนี่ตื่นเต้นมากเลยรู้ป่าวว่าคือเรามองว่าเอ๊ะเครื่องแบบนี้มันจะทำให้ผ้าเนี่ยลดการยับยังไงเพราะว่ามันเป็นแบบนั้นแต่คือว่าสรุปว่ามันใช้ได้ค่ะโอเคงั้น
อืม โอเคครับผม
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างสำหรับคนที่สนใจนะคะกับเครื่องตัวนี้เป็นTOSHIBAเครื่องอบผ้าขนาด7กิโลค่ะบ๊ายบาย